สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคอคนรักรถและแฟนเพจ Car Variety ทุกท่านครับพบกับคอคนรักรถ Channel กันอีกเช่นเคยครับกับ Car Society เราจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงยานยนต์กันครับวันนี้ครับเราอยู่กับของใหม่เลยครับกับรถที่เพิ่งเปิดตัวกันไปสร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยครับกับ SUV น้องใหม่ B segment จากค่าย Toyota ครับนั่นก็คือ All New Toyota Yaris Cross ครับนี่ต้องบอกเลยว่าเป็น All New นะเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปทดลองขับกันครับซึ่งเป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะครับของ Yaris นับตั้งแต่ Yaris Hatchback Yaris Ativ และนี่ครับ All New Toyota Yaris Cross ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการขับขี่ของเขาเป็นอย่างไรนะครับเพราะเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์เป็น 1.5 ลิตรไฮบริดแล้วนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเขาเคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะใกล้เคียงจากจริงไหมจะมากกว่าหรือน้อยกว่าการขับขี่เป็นอย่างไรเครื่องยนต์ช่วงล่างตอบสนองดีไหมเดี๋ยวเราจะไปลองดูนะครับแต่ในส่วนภายนอกเชื่อว่าหลายๆคนคงเห็นกันไปหมดแล้วนะครับในตาม YouTube ช่องทางโซเชียลต่างๆมีลงแชร์เต็มไปหมดทุกเพจเลยนะครับเพราะต้องบอกเลยว่าตอนนี้เป็นกระแสของเขาจริงๆเขามีมาด้วยกันถึง3รุ่นนะครับรุ่นแรกนะครับเป็นรุ่น Smart รุ่นที่2เป็นพรีเมียมและรุ่นที่3เป็นท็อปสุดครับ Premium Luxury ครับนี่แต่รุ่นที่เราได้ทดลองขับกันวันนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นท็อปสุดของเขานั่นคือรุ่น Premium Luxury ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน All New Toyota Yaris Cross เป็นที่เรียบร้อยครับกับเส้นทางการทดสอบกรุงเทพมุ่งหน้าสู่หัวหินครับเรามาพูดถึงภายในห้องโดยสารกันสักนิดนึงนะครับเชื่อว่าหลายๆคนคงเห็นการรีวิวไปเยอะแยะมากมายแล้วครับเริ่มจากเบาะนั่งกันเลยครับเบาะนั่งฝั่งคนขับนะครับจะเป็นระบบแบบปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารด้านข้างเป็นแบบปรับมือธรรมดานะครับ4ทิศทางแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบปรับเข้าออกยืดหดนะครับ4ทิศทางเหมือนกันในส่วนของตัวจอนะครับจอแสดงผลเรือนไมล์นะครับจะเป็น TFT นะครับขนาด 7 นิ้วนะครับก็สามารถดูทริปต่างๆได้นะครับเอเวอเรสต์น้ำมันทริปแล้วก็รวมถึงเปลี่ยนหน้าจอตรงนี้ครับได้ 4 แบบนะครับแล้วก็มีในส่วนของระบบความปลอดภัยก็จะอยู่ในนี้เช่นกันแต่เรายังปรับไม่ได้ครับเพราะมันต้องจอดรถก่อนถัดออกมาด้านซ้ายครับในส่วนของจอแสดงผลมัลติมีเดียครับตรงนี้จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 10.1 นิ้วครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ไร้สายครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยตอนนี้และในส่วนของหน้าจอเองนะครับก็จะสามารถแสดงสถานะการทำงานของตัวรถได้ด้วยนะครับเนี่ยว่าเขาขับเคลื่อนอยู่เท่าไหร่ใช้มอเตอร์หรือว่าใช้เครื่องยนต์กับมอเตอร์แบตเตอรี่เป็นอย่างไรนะครับตรงนี้ก็จะแสดงสถานะได้นะครับรวมถึงนี่ด้วยการลาดเอียงนะครับก้มหน้ามุมเงยมุมงัดนะครับแล้วก็แรงดันลมยางก็มีมาเช่นกันนะครับในตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับหน้าจอที่สำคัญครับหน้าจอก็ยังมาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงลำโพง Pioneer นะครับ6จุดแต่เมื่อกี้ผมได้ลองปรับกับทีมดูแล้วนะครับมันค่อนข้างออกเป็นกลางแหลมซะมากกว่านะครับในส่วนของเบสอาจจะหายไปนะครับสำหรับใครที่ชอบอารมณ์แบบตึบๆหน่อยอาจจะต้องไปเติมในส่วนของเบสเอา ไล่ลงมาด้านล่างครับก็เป็นช่องแอร์2ช่องครับรวมถึงระบบแอร์นะครับที่เป็นระบบปรับอากาศแบบ auto มาให้นะครับต้องบอกเลยว่าใน Toyota ของเขาแอร์เย็นมากนะครับแล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับมีแอร์หน้าแล้วก็มีแอร์หลังถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นช่องชาร์จไฟครับ USB ก็จะมี USB Type A แล้วก็ Type C นะครับมาให้รวมถึงด้านล่างก็จะเป็น Wireless Charger นะครับ Wireless Charger นี่จะมาในตัวท็อปนะครับในตัวของ Premium Luxury นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันมีตัวล็อกให้ด้วยจะได้ไม่หลุดนะครับข้างๆก็ปุ่มสตาร์ทรถเป็นสีฟ้าบ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดครับถัดลงมาหน่อยก็เป็นระบบเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ครับ P R N D แล้วก็ B นะครับไม่ได้มี sequential บวกลบมาให้นะครับก็เป็นเกียร์ระบบ eCVT นะครับลงมาอีกนิดนึงก็นี่เป็น auto brake hold รวมถึงเบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้าในส่วนของระบบเกียร์เดี๋ยวเรายังไม่พูดถึงการขับขี่นะครับเราพูดถึงสิ่งที่เขามีมาให้คร่าวๆกันก่อนในส่วนของช่องนี้อาจจะรกนิดนึงนะครับแต่เป็นช่องใส่แก้วที่หลายๆคนเขาชมไปแล้วว่ามันสามารถล็อกแก้วเล็กแก้วใหญ่ได้เดี๋ยวผม insert ให้ดูอีกทีแล้วกันซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมพูดแบบไวๆแล้วกันเพราะมันมีรีวิวมากมายแล้วครับกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงนะครับแต่ไม่ได้เป็นตัดแสงอัตโนมัตินะครับก็ ต้องปรับเอาเองนะครับยังไม่เป็นอัตโนมัติช่องบังแดดก็มีมาให้สองข้างเลยก็มีไฟมาให้เหมือนกันครับไฟแต่งหน้าไฟอะไรมาให้มือจับมืออะไรมีมาหมดนะครับในส่วนของดีไซน์ภายในก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้แตกต่างจากตัว Yaris a t i v มากนักยังมีหลายๆอย่างที่ยังคล้ายคลึงกันอยู่นะครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่แสดงถึงความเป็นไฮบริดได้นะครับนั่นก็คือนี่ครับเส้นสีฟ้าตรงนี้จะแสดงออกถึงความเป็นไฮบริดนะครับซึ่งแต่ก่อนเราจะดูจากโลโก้หน้ารถนะครับว่าเขาจะเป็นโลโก้จากสีดำเป็นสีฟ้านั่นคือระบบไฮบริดแต่ตอนนี้เขาได้เอาออกแล้วเป็นสีดำให้เท่าเทียมกันก็จะมีสัญลักษณ์สีฟ้าตรงนี้เป็นไฮบริดด้านนอกก็จะมีติดด้านข้างตรงแก้มประตูนะครับว่า HEV นะครับในส่วนของดีไซน์ก็แล้วแต่ชอบนะครับก็มี soft touch มาให้ครับที่วางแขนข้างขาอะไรเงี้ยครับก็ทำให้การขับขี่นั้นเวลาเราพักขาก็จะไม่เมื่อยล้าแต่ฝั่งของผู้โดยสารด้านข้างก็จะสูงกว่าแต่เป็น hard นะครับไม่ได้เป็น soft เนี่ยจะเป็น hard จะแข็งหน่อยด้านคนขับก็จะนุ่มหน่อยนะและในส่วนของตัว Premium Luxury นะครับก็จะมีกล้องบันทึกภาพมาให้นะครับหน้าหลังเลยตัวนี้ไม่ใช่เป็นกล้อง 360 องศานะเป็นกล้องบันทึกวิดีโอนะครับหน้าหลังมาให้เพื่อความปลอดภัยเผื่อประสบอุบัติเหตุอะไรก็ได้ playback กันได้นะครับในส่วนของตัวท็อปอีกอย่างหนึ่งที่พูดถึงไปก็คือเขาก็จะมีกล้องระบบความปลอดภัยแบบกล้อง 360 องศารอบคันมาให้นะครับรวมถึง Dual Camera ตรงนี้ที่จะทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับระบบความปลอดภัยต่างๆครับจะอยู่ด้านนอกมาให้ แล้วเมื่อกี้นะครับลืมบอกไปในส่วนของคนที่เป็นภูมิแพ้ครับแพ้โลกภูมิแพ้กรุงเทพภูมิแพ้ต่างจังหวัดนี่ครับในส่วนระบบแอร์เขาก็จะมีระบบกรอง PM 2.5 มาให้ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าอากาศข้างในนี่ค่อนข้างสดชื่นเลยและด้านขวานะครับก็จะมีอีกโซนหนึ่งครับเป็นโซนปุ่มกดนะครับก็จะเป็นในส่วนของ traction control เตือนกันชนด้านหน้าเปิดฝาท้ายอัตโนมัติจากด้านในนะครับแล้วต้องบอกด้วยฝาท้ายตรงนี้เป็น kick sensor ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็มี EV mode มีเตือนรอบคันเพราะคันนี้เขามีเซ็นเซอร์รอบคันให้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะครับแต่ระบบ traction control นี่เราไม่ต้องไปปิดไปนะก็เปิดปกติขับไปเพื่อความปลอดภัยในส่วนของพวงมาลัยย้อนกลับนิดนึงนะครับก็บอกเลยว่าเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมีโหมดการขับเคลื่อนมาให้ด้วย นี่มี power mode eco mode มาให้ครับสำหรับคนที่แบบอยากจะสนุกหน่อยก็กด power mode ไปก็โอเคครับ มี adaptive cruise control มาให้นะครับ ต้องเป็นแบบ full step เลยนะครับ แล้วก็มี lane keeping มาให้ เรียกได้ว่าในส่วนของระบบความปลอดภัยครับเขายกมาจากยาริสตัว ATIV มาหมดเลย เรียกว่า full set เลย เรียกว่าแบบให้มาแบบจัดเต็มจริงๆครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัย เกือบลืมไปอย่างหนึ่งครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับ ในตัว Premium Luxury ครับนี่หลังคาครับ Panoramic Glass นะครับ แต่ไม่ได้เป็นซันรูฟนะครับ เป็นแค่หลังคากระจกนะครับนี่เขามีมาให้ในรุ่นท็อป Premium Luxury นะครับ เราสามารถเปิดปิดม่านได้แบบอัตโนมัตินะครับ แต่ไม่สามารถเปิดกระจกเข้าไปชมบรรยากาศหรือรับลมข้างบนได้นะครับ ก็เป็นแค่เปิดรับแสงเฉยๆนะครับ เพื่อความโปร่งโล่งสบายนะครับทำให้ภายในห้องโดยสารดูไม่อึดอัดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในเรื่องของการขับขี่กันบ้างนะครับสำหรับเจ้า All New Toyota Yaris Cross นะครับว่าการขับขี่เป็นอย่างไรครับ มาในการขับขี่กันบ้างครับ ซึ่งเป็นพระเอกหลักของวันนี้เลยนะครับ กับเจ้า All New Toyota Yaris Cross ใหม่นะครับ ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ของเขาก็เป็นเครื่องยนต์ใหม่เช่นกันนะครับ เป็น 1.5 ไฮบริดนะครับ โดยเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินตัวนี้ครับ ได้นำมาจากเจ้า Vios กับ Veloz นะครับ นั่นคือตัวเดียวกันนะครับ มา develop ใหม่นะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปเป็นระบบไฮบริดนะครับทำให้มีแรงม้าอยู่ที่ 111 แรงม้านะครับ แรงบิด 141 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT นะครับ ต้องบอกเลยนะว่าการขับขี่ของเขานะครับ ซึ่งถ้าดูจากตัวเลขแล้วนะครับ แรงม้าแรงบิดอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่เมื่อเราลองได้ขับขี่แล้วต้องบอกเลยโอเคนะเขาไม่ได้อืดเลย เดี๋ยวผมจะเนี่ยตอนนี้รถลอยๆอยู่ก็ประมาณ 120 นะครับ ก็ใช้คันเร่งแบบไม่ต้องมากไม่ต้องเค้นเลย แต่เมื่อเราจะเรียกรอบก็มาแล้ว ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ของเขาตอบสนองดีครับไม่ได้มีการหน่วงหรือรอรอบมากนัก ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้งานได้ครับโอเคเลยส่วนของการเร่งแซงอะไรก็โอเคครับเหยียบมาแต่อาจจะมีเสียงของ การทำงานของเครื่องยนต์กับระบบเกียร์ eCVT บ้างนะครับ เพราะเกียร์ eCVT ครับก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็อาจจะมีอัตราทดที่แบบค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ถือว่าอัตราเร่งดีไม่อืดนะครับ ตอนนี้เรา มีผู้โดยสารอยู่ 3 คนก็โอเคครับเร่งได้แซงได้สะดวกคล่องตัวอยู่พอสมควรนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าก็เป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam ครับ ในส่วนของช่วงล่างผมได้เป็นคนนั่งมาก่อนนะครับ ก็จะรู้สึกว่ามันถูก set up ออกไปทางค่อนข้างนิ่มนวลนะครับ ไม่ได้แบบสไตล์สปอร์ตนะครับ ออกไปทางนิ่มนวลอาจจะมีในส่วนของมี bump มั่งเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ไม่ได้ย้วยนะครับ ต้องบอกว่ามันออกไปทางนิ่มนวลไม่ได้แข็งกระด้างเลย character ของคันนี้คือเขาอยากให้ผู้หญิงขับได้กลุ่มเป้าหมายของเขาอายุประมาณ 9ถึง35 ครับ เป็นวัยรุ่นเพิ่งมีครอบครัวเล็กอะไรนะครับ ก็ไม่ได้อาจจะต้องการความแข็งกระด้างมากนะ ก็ถูก set up ออกไปทางนิ่มนวลซะมากกว่าแต่ไม่ได้ย้วยนะครับ และในส่วนของพอผมได้มาขับเองก็อ๋อโอเคตำแหน่งของคนขับก็อาจจะรู้สึกได้ดีกว่าในส่วนของความกระชับสำหรับถ้าใครที่ต้องการความเป็นสปอร์ตขึ้นมาหน่อยต้องการที่แบบความยึดเกาะถนนได้ดีกว่าเดิมก็อาจจะต้องไปปรับช่วงล่างให้หรือไปเปลี่ยนทำให้มันดูมีความแข็งขึ้นกระชับขึ้นนิดนึงครับ เมื่อกี้เราพูดถึงช่วงล่างไปแล้วนะครับว่าเขาถูก set up มาแนวนิ่มนวลนะครับใช้งานได้ไม่ได้แข็งกระด้างนะครับอาจจะไม่ได้ถูกใจสายสปอร์ตมากนักนะครับแต่มาอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือระบบพวงมาลัยนะครับซึ่งเป็นพวงมาลัยแบบ EPS นะครับ Electronic Power ไฟฟ้านะครับก็จะบอกว่าเขาก็ทำงานได้ดีนะครับในความเร็วต่ำก็อาจจะเบาเลยต้องใช้ว่าในความเร็วต่ำนี่พวงมาลัยเบาเลยผมคิดว่าเจตนาของเขาน่าจะทำให้การใช้งานในเมืองอ่ะมันดูไม่เมื่อยล้าครับมันทำให้คล่องตัวเวลาเราอยู่ในเมืองแต่เวลาออกต่างจังหวัดเนี่ยอย่างตอนนี้ความเร็วประมาณ120ผมรู้สึกว่า เขาก็หน่วงได้ดีนะไม่ได้หนักมากไม่ได้เบามากเมื่อกี้ลองคุยกับสื่อมวลชนท่านอื่นเขาบอกว่าพวงมาลัยอาจจะเบาไปหน่อยแต่ถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมว่ากำลังดีไม่ได้เบาไม่ได้หนักไปผมคิดว่าโอเคในความเร็วสูงและในความเร็วต่ำนะอาจจะมีแกปพวงมาลัยเนี่ย เยอะอยู่พอสมควรทำให้เนี่ยขนาดผมขยับนิดเดียวรถยังไม่ไปเลย เพื่ออะไรเพื่อทำให้การขับขี่นั้น สำหรับผู้โดยสารตอนหลังและด้านข้างจะไม่เหวี่ยงเวลาเราเปลี่ยนเลนกระทันหันอะไรแบบนี้มันก็ยังโอเคอยู่ยังพอเลี้ยงได้ทำให้ไม่ได้รู้สึกว่าพวงมาลัยมันฉกหรือเร็วเกินไปนะผมว่าก็โอเคน้ำหนักดี เมื่อกี้นะครับเราต้องบอกเลยว่าติดไฟแดงและได้แอบออกไฟแดงกันแบบเต็มๆเลยคันเร่ง 100% แช่กันยาวๆเลยนะครับจนได้รู้อีกหนึ่งอย่างครับนั่นก็คือเจ้ารถคันนี้ครับ All New Toyota Yaris Cross นะครับเครื่อง 1.5 Hybrid นะครับสามารถทำ top speed ความเร็วได้จำกัดอยู่ที่164 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเมื่อกี้ผมลองเลยขยี้หมดคันเร่งเลยพอถึง164ตึ้ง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 เรียบร้อยครับไม่ไปต่อครับนั่นก็คือเป็นความเร็ว top สุดสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมคิดว่าในส่วนของความเร็วที่เขาจำกัดไว้ครับนั่นก็คือเพื่อถนอมการทำงานของระบบแบตเตอรี่และเครื่องยนต์นะครับเพราะรถคันนี้เป็นไฮบริดก็คงไม่อยากจะให้ใช้ top speed มากมายนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้ความเร็วในเดินทางต่างจังหวัดจะแซงอะไรก็ต้องประเมินให้ดีนิดนึงนะครับว่าในส่วนของเราเร่งแซงไปความเร็วเราจะไปถูกจำกัดแล้วเราจะเข้าพ้นไม่พ้นนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ชอบขับรถเร็วนะครับเมื่อกี้นะครับเราได้ใช้ความเร็วสูงสุดไปที่164นะครับระบบเบรกของเขานะเป็นดิสเบรก4ล้อครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าทำงานได้ดีมากครับ control ง่ายครับน้ำหนักเบรกอะไรถือว่าการกะระยะการเบรกถือว่าควบคุมได้ดีครับในระบบเบรกผ่านเลยครับ ในส่วนของอัตราสิ้นเปลือง ซึ่งถือว่าเป็น topic สำคัญในวันนี้เลยนะครับ เพราะตาม Eco Sticker เขาเคลมไว้ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร แต่เมื่อกี้ผมได้ขับไม้ 2 นะ ไม้แรกสื่อมวลชนอีกท่านหนึ่งขับมา เขาก็ขับแบบไม่ได้ปั้นนะครับ ขับแบบใช้งานจริงออกจากในเมืองดันสู่ต่างจังหวัด ผมแอบเข็นอยู่ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตร มีขยี้คันเร่ง มีkick down มีครบเลยนะ ตามจราจรจริง ก็ถือว่าเฮ้ยโอเคเลย 23 กิโลเมตรต่อลิตรในการขับขี่แบบไม่ได้ปั้นแต่อย่างใด แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราขับแบบปกติ 80 90 เนี่ย 26.3 นี่ทะลุ ผมเชื่อว่าทะลุ เดี๋ยววันนี้เหมือนเขาจะมีแข่งประหยัดน้ำมันกันด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูว่าสรุปตอนท้ายให้ว่าคนที่ทำอัตราสิ้นเปลืองได้มากที่สุดจะอยู่เท่าไหร่ แต่อย่างตอนนี้มีความเร็วเกินกฎหมายกำหนด ขับไม้ 2 ไม่ได้รีไมล์ใหม่อยู่ประมาณ 21.5 21.5 สำหรับรถเครื่อง 1,500 ไฮบริด B-SUV ผมคิดว่าโอเค ผ่านเลย และเสริมนิดนึงครับ เมื่อกี้เราก็ได้มีโอกาสไปนั่งเบาะหลังมานะครับ ก็ถือว่าเบาะหลังเขานั่งสบายดีนะสำหรับคนที่ไม่ได้สูงมาก ไม่เกิน 170 อย่างผมมันถือว่านั่งสบายเลย มีแอร์แถว 2 มาให้ มีช่องชาร์จไฟ USB Type C มาให้ด้วยนะครับ รวมถึงสำหรับคนที่อยากพักสายตาสักนิดนึงก็สามารถงีบโดยการปรับเบาะได้อีกหนึ่ง step นี่เอียงเอนได้อีกหนึ่ง step ก็ถือว่าทำให้องศาของหลังนะครับ มันเอียงมากขึ้นกว่าเดิม ก็ถือว่าจะนั่งได้สบายมากขึ้น แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภาพรวมทั้งหมดของการขับขี่วันนี้ครับจะเป็นอย่างไรรวมถึงผมจะไปพูดจุดเด่นภายนอกสักเล็กน้อยละกันสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะครับตอนท้ายรายการว่าเจ้า All New Toyota Yaris Cross คันนี้ครับมีจุดเด่นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในรวมถึงการขับขี่วันนี้ครับ เรียบร้อยครับกับการทดสอบวันนี้ครับกับเจ้า All New Toyota Yaris Cross นะครับก่อนที่เราจะไปสรุปกันนะครับว่าการขับขี่เป็นอย่างไรช่วงล่างเป็นอย่างไรความคุ้มค่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันเล็กน้อยนะครับสำหรับเจ้า Yaris Cross ตัว Premium Luxury นะครับต้องบอกเลยว่า Toyota Yaris Cross ทุกรุ่นนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าและไฟท้ายแบบ Full LED รอบคันนะครับแล้วก็ในตัวนี้ครับก็จะมีกล้อง 360 องศามาให้นะครับไม่ว่าเป็นด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับตัวท็อปกับตัวรองท็อปล้อแม็กจะเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับในส่วนของตัว Smart เริ่มต้นจะเป็น 17 นิ้วนะครับ ตัวท็อปจะมีหลังคาซันรูฟมาให้ แต่เป็นเฉพาะหลังคานะครับ ไม่สามารถเปิดได้นะครับ รับแสงได้อย่างเดียว ด้านหลังเป็นฝาท้ายแบบ kick sensor นะครับ ในส่วนของด้านหน้าด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์มาให้อย่างละ 2 จุดนะครับ รวมเป็น 4 จุด อ่ะ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับภายนอกของเจ้า Toyota Yaris Cross ครับสำหรับการขับขี่วันนี้นะครับ ต้องบอกเลยระยะทางที่เราใช้นะครับ ประมาณบวกลบไม่เกิน 300 กิโลครับในขามา ผมได้สัมผัสประมาณ 100 กว่ากิโลครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ของเขา 1.5 ลิตรไฮบริดนะครับทำอัตราเร่งได้ดี อัตราสิ้นเปลืองก็ดีครับเขาเคลมไว้ที่ 26.3 แต่วันนี้เราขับแบบใช้งานจริงครับ มีทั้งนอกเมืองในเมืองเร่งแซงอยู่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรครับ วันนี้ที่เราได้จากหน้าจอณตอนนี้นะครับ 20 กิโลเมตรต่อลิตร แต่บนถนนก็มีแปรผันประมาณ 22 23 ครับ มีให้เห็น ได้สอบถามจากพี่ๆท่านอื่นครับ ที่ลองขับแบบประหยัดนิดนึง อุ้ย เกือบ 30 20 ปลายเลยครับ มีให้เห็นแน่นอน ทะลุ Eco Sticker ครับที่เคลมไว้ในส่วนของช่วงล่างครับเขาไม่ได้ถูกเซตมาเป็นแนวสปอร์ตครับ เซตมาในแนวแบบนิ่มนวลหน่อยครอบครัวครับ ตามกลุ่มเป้าหมายของเขานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือราคาครับที่เปิดตัวกันมาสร้างความหวือหวากันเลยครับในตลาดรถบ้านเรา ราคาเริ่มต้นรุ่น Smart นะครับจะอยู่ที่ 789,000 บาทนะครับ รุ่นกลางจะอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับ แล้วก็รุ่นท็อปคันนี้เลยครับ Premium Smart Luxury นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับ ก็ต้องลองไปดูครับว่าในตลาดคู่แข่งของเขาเป็นอย่างไรนะครับ นั่นก็คือแน่ ๆ เลยครับ WRV นี่แล้วก็นิสสันคิกครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งครับนั่นคือ MG ครับไม่จะเป็น VS หรือ ZS นะครับ ก็ต้องไปดูนะครับว่าถูกใจคุณผู้ชมแบบไหนครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจถ้ายังไม่ได้ไปสัมผัสและทดลองขับกันนะครับ ยังไงก็วันนี้นะครับก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่สนใจ All New Toyota Yaris นะครับก็ไปสัมผัสและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้นะครับคอคนรักรถ Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะมีคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับในแวดวงยานยนต์หรือเราจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตข่าวสารอะไรกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ